ในกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับประธานคณะก้าวหน้านะครับได้ออกมาระบุว่า รัฐบาลไม่มีความจริงจังในการแก้ปัญหาโควิด นะครับและก็ นายกรัฐมนตรีไม่ได้ใช้ภาวะผู้นำยกหูเจรจาหาวัคซีนนะครับจึงได้วัคซีนมาน้อยนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศนะครับก็เห็นท่าแท้นายธนาธรหมดแล้วนะครับว่า นายธนาธรเป็นคนที่ล้มเหลวทางด้านความน่าเชื่อถือนะครับเป็นคนไม่อยู่กับร่องกับรอย สามารถหัวเราะและร้องไห้ ได้ในเวลาเดียวกันได้นะครับเป็นคนที่อวดฉลาดแต่ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยนะครับ นายธนาธรทำตัวรอบรู้เก่งกว่าหมอรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องตัวเอง วันนี้รัฐบาลทำทุกอย่างเพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับติดตามการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด ที่ผ่านมานะครับการดำเนินงานการทำงานต่างๆนะครับก็อาจจะติดขัดบ้างนะครับตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแต่พลเอกประยุทธ์ก็เร่งแก้ปัญหาในทันที สำหรับการจัดหาวัคซีนนั้นนะครับก็มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับจำนวน 105.5 ล้านโดสนะครับประกอบไปด้วยซีโนแวค แอสตราเซเนกาไฟเซอร์ซิโนฟาร์มจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นานะครับโดยจะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างน้อยเข็มแรก ในเดือนตุลาคมนะครับ50 ล้านคนนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่นายธนาธรพูดเนี่ยรัฐบาลก็ดำเนินการไปตั้งนานแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรี มีภาวะความเป็นผู้นำความเป็นคนดีรักชาติรักประเทศรักสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่านายธนาธรไม่เคยมีเลยหรืออาจจะมีก็เล็กน้อยนะครับ การจัดหาวัคซีนทุกอย่างมีขั้นตอนมีกระบวนการนะครับซึ่งรัฐบาลก็ทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องนะครับและก็เร่งดำเนินการอยู่ตลอดเวลานะครับนายธนาธรไม่ควรออกมาสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับหยุดพ่นน้ำลายไปวันๆได้แล้วนะครับหัดมีกาลเทศะบ้างนะครับ วันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาเล่นการเมืองนะครับแต่เป็นเวลาที่จะต้องทำงานให้กับบ้านเมืองนะครับ ผมอยากให้นายธนาธรเนี่ยได้เชื่อมั่นนะครับในระบบสาธารณสุขของไทยนะครับ เอาเวลา ถ้าว่างมากนะครับก็เอาเวลาไปทำอาหารกล่องหรือเอาหน้ากากไปแจกชาวบ้านบ้าง ก็ยังดีกว่านะครับ หรือถ้าทำไม่ได้ก็ควรอยู่เฉยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือบ้านเมืองแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนรัฐบาลนะครับก็ยังได้ดำเนินการ เรื่องเยียวยาและฟื้นฟูประเทศนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินการคู่ขนานกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ เพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับโครงการคนละครึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับมาตรการช่วยเหลือ SME นะครับมาตรการช่วยเหลือ การท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงการที่จะเปิดหน้าเปิดประเทศนะครับโดยจะทยอยเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อหารายได้เข้าประเทศนะครับ ที่สำคัญนะครับภูเก็ตคือประเทศไทยนะครับการเปิดภูเก็ตเนี่ยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ต่างชาตินะครับเป็นการแสดงออกถึงศักยภาพของประเทศไทยในการแก้ปัญหาโควิด -19 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าทุกฝ่ายนะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเดินไปสู่เป้าหมายให้จงได้นะครับไม่ใช่ออกมาติติงพลเอกประยุทธ์ว่าท่านจะทำได้หรือไม่ทำไม่ได้ก็ออกไปนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการพูดที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนนะครับ ประเทศไทยเป็นของทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกฝ่ายจะต้องเดินหน้าช่วยเหลือกันนำพาประเทศสู่ความปกติสุขให้จงได้นะครับ